สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีแฟนๆ Poke Saga กันด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมมิสเตอร์เพียวคนเดียวคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นกิจกรรมนี้กันครับผม กิจปาฏิหาริย์ครับผม วันนี้ผมจะมาแลกนี่เลย เจ้าเหรียญ ไม่ใช่เหรียญสิ นี่ เจ้าหินแลก HP Level 8 เนี่ยวันนี้ครับ มันจะต้องใช้แต้มถึง 20,000 แต้มครับผม โดยที่เราจะไปที่กิจคืนของครับตรงนี้ เราจะหาแลกยังไงดีให้ได้ถึง 20,000 เบื้องต้นอันนี้ไม่น่าพอ น่าจะต้องเป็น นี่แล้วล่ะ หินเมกา จะพอหรือไม่ จัดหมดเลยละกัน 6,400 หินเมกามันค่อนข้างหาง่ายอยู่ครับ ตีบอสทุกวันก็ได้ละครับ อันนี้พวกนี้เก็บไว้ก่อนครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ อันนี้โอ้ได้น้อยมากครับ เดี๋ยวนะ พวกวายแดงเราทำไปแล้วเราแลกได้ ที่เหลือเราเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้ได้ทำตัวอื่น และนี่เราจะมาแลก skill กันครับผม แลกยังไงให้ครบ 20,000 เอาตัวที่เป็นเวล 1 ถึงเวล 3 ก่อนครับ เวล 4 เก็บไว้ อย่าเพิ่งไปใช้มันครับ เผื่อจะ เอาไว้ใช้บวก ยัด 12 ช่องครับผม เพื่อนๆหลายๆคนพลาดนะครับ เอามายัดกิจนี้หมดทีเนี้ย เวลาเพื่อนจะทำ 12 ช่องนะครับ ของมันจะไม่พอครับ ต้องคำนวณดีๆนะครับ พยายามเอาที่เป็นเลเวล 3 ก่อนครับ จริงๆจะกดใส่รวดเร็วก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะเอาตัวเวล 4 เข้าไปด้วยก็เลย กดเป็นแบบนี้ก่อนละกัน พวกดิส skill หาจากไหน ผมได้ สอนทำไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วเนาะก็จะมี ในส่วนของกิจกรรม มันจะมา 3 วันนี้ครับ เป็นกิจกรรมสำหรับใช้เพชรเพื่อ แลก ของรางวัลก็จะมีดิส skill อยู่100 กว่า เราก็จะไปเอาตรงนั้นแหละครับ เอาดิสพวกนั้นแหละมาย่อย ให้ได้ 20,000 เดี๋ยวนะ 16,000 กว่าแล้ว ครับ 17,000 อีกนิดเดียวจะ 18,000 แล้ว 18,400 กว่า 19,000 20,000 หรือไม่ ส่วนใหญ่เวล3นะครับ จะเป็นอะไรที่ได้ 20,000 ง่ายครับ อันนี้อาจจะเยอะไป เดี๋ยวลองสักทีละ10ก่อนละกัน อีก200เพื่อน โอเค ไอ้กิจนี้ครับ มันจะ refresh นะครับ มันไม่ได้สะสมดองไว้ได้นะครับ เป็นไปได้แต้มตรงนี้ครับ ให้ใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่า reset แต้มหลังจากจบอีเวนต์เนี่ยครับ เขามีอธิบายอยู่บางเนี่ยครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เอานี้ก็ได้ครับ เอาไว้เผื่อจับเทพหลุดในเขตจับครับผม หรือใครที่ของไม่รู้จะทำอะไรแล้วแลกเป็นใบแม็กมาบวก status ก็ได้ครับ 100 ต่อ 1 เพชร แล้วก็จะได้ 10 ใบแม็ก ถ้าเรามี 20,600 ก็มันจะแลกได้จำกัด 300 ครั้งก็ได้ 200 ครั้ง 200 คูณ 10 ก็เป็น 2,000 เพราะว่าใบแม็กถ้าใครที่อัพเกินเวล100ฮะ ที่อัพเกินระดับ 150 ไปแล้วครับ มันจะใช้ใบแม็กทีละ 30 นะครับ ก็จะได้แค่ 66 แต้มประมาณนี้ ถามว่าเยอะไหมก็เหมือนจะเยอะครับ สำหรับ late game มันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ status อื่นมันจะไปเพิ่มอีกครับ ก็เยอะอยู่ครับ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เยอะเองครับ แรกๆอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรครับ เพราะว่าเกมนี้ใครเล่นนานสุดคนนั้นเก่งกว่าครับ แลกไปเลยหิน HP จากนั้นกิจปาฏิหาริย์ที่เรารอคอยมาครับผม ผมแลกกรอบเป็นไอ้นี่ไปแล้วนะครับ ของ status เดี๋ยวรอบนี้จะกดพาร์ทให้ได้ 100 แล้วก็จะเอามาแลกเป็นในส่วนของสมุด หิน HP Level 8 จัดไป มาเรามาดูความต่างกันครับ โทเค็นไดนาผม 13 ล้านนะครับ อาวุธ ก็ไปที่ประดับ ถ้าเกิดว่าครับจะเป็นอันนี้ เนี่ยครับ เมื่อกี้ 13 ล้านเท่าไหร่ 13,054,000 เดี๋ยวมาดูกันครับ ทำไมถึงเอาเป็นหิน HP มันช่วยในเรื่องของ status เยอะมากครับ พวก HP ป๊าบ โอ้ย 13 ล้าน เมื่อกี้เห็นเด้งไหมแวบๆ 13,130,000 ครับ โอ้โห อย่างเยอะครับ เดี๋ยวขอบวกเลขนิดนึง ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ 13,054,000 ใช่ไหม โอ้ บวกมาตั้ง 76,000 ครับผม เอาเรื่องอยู่นะ เราไปดูพลังรวมทีมกันดีกว่า พันไมตรีมี 74 ล้านครับผม เนี่ยครับ เพิ่มมา 300,000 ครับ 300,000 กว่าๆครับ เอาเรื่องอยู่นะ สำหรับใครที่มี status เยอะแล้วครับ ก็สามารถไป ลองทำกันได้ครับผม เพราะว่าเจ้าตัว HP ครับ เนี่ยครับเลือด 2 ล้านกับอีก 600,000 กว่าๆเดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมเล่นๆดูว่า ในส่วนของ เลือดผมมันจะเท่าไหร่ ต้องลองกับเพื่อนละกันเนาะ ขออนุญาตคุณสอยๆนะครับ นี่เลย 3.5 ล้านครับในเกม 35 ล้านครับ เนี่ยครับ 6.6 ล้านครับผม เอาเรื่องอยู่นะ 6,618,000 กว่าๆเราลองมาถอดหิน อันเมื่อกี้ดูครับ ไปที่อาวุธประดับ แล้วไปที่หินครับ เมื่อกี้อันไหน อันนี้ หินเวล 8ลองถอดดูครับ ปั๊บนี่ครับ 13,054,600 กว่าๆครับ ลองมาลองกับเพื่อน เมื่อกี้ 6.6 ล้านนะครับ ใครที่ต้องการเพิ่ม status ครับ ค่า HP เป็นค่าที่บวก status ได้ ไวที่สุดแล้วครับ นี่ครับ หายไป 1 ล้านครับ เลขกลมๆครับ จาก 6.6 ล้านกลายเป็น 6.5 ล้านครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ ในเกมเพิ่มมาตั้ง 1 ล้านครับผม ใครที่ รู้สึกตัวเองบางๆ หรือว่าตัวไม่หนาตายง่าย ลองดูได้ครับ จับหินพวกนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ แล้ว status จะพุ่งกระฉูดเยอะมากครับ ยัดเข้าไปเพื่อน นั่นแหละอย่างนั้น
แล้วในส่วนของเมื่อกี้นะครับ ผมลองในส่วนของการเพิ่ม หินประดับให้กับอาวุธของเราเนาะ แล้วถ้าไม่ใช่หินประดับล่ะ อะไรจะเพิ่มไป ในส่วนของพลังได้อีกก็เท่าที่มองนะครับ ณ จุดนี้น่าจะเป็นในส่วนของใบแม็ก ถ้าเกิดว่าเราเอา 20,000 ไปแลกใบแม็กล่ะจะเป็นยังไง ถามว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่แลกเป็น หินแบบ ประเภทอื่น เพราะว่า มันมีให้แลกแค่นี้ครับ ในส่วนของหินมีแค่หิน HP ให้แลกแค่นี้เลย ใจก็อยากได้หินสปีดหินอย่างอื่นอยู่ครับ แต่ในกิจ คืนของมามันให้มาแค่นี้ครับ แล้วก็ ในส่วนของสัตว์เลี้ยง อันเนี้ยถ้าอัพเวลถึงจะได้ อันเนี้ยใบแม็กเนี่ยแค่เพิ่ม status ก็จะได้แล้วครับ แต่ในส่วนของหินเนี่ยครับ มันให้มาแค่อันเดียวครับ มันไม่ให้หินอย่างอื่น เดี๋ยวเราจะลองเอาแต้มแลกอีกสัก 20,000 กัน แล้วไปลองดูว่า ถ้าถอด ในส่วนของหิน HP ออกแล้ว เราบวกเป็นใบแม็กในยอด ของอุปกรณ์คืน 20,000 แต้มเท่ากันเนี่ย จะได้พลังเท่าไหร่ เรามาลองกันเลยดีกว่าครับผม
เมื่อกี้ที่กด แลกหินประดับ HP มันบวกมาประมาณ 76,000 ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกดใบแม็ก HP เรามาลองดูครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 13,130,000 ครับ หิน HP บวกมาอยู่ที่ประมาณ 75,714 นะครับ 75,714 แล้วเราจะถอดในส่วนของ หินประดับกัน วัดกันไปเลยครับ ว่า ใคร ของอันไหนให้เยอะกว่ากัน HP นะครับ จาก 200 ที่ผมอัพไว้ เราจะกดไป 66 ครั้ง เอาเมื่อกี้แลกใบแม็กมาเกินด้วยครับ 2,000 หาร 30 มันใช้ครั้งละ 30 ครับ 1 60 67 มาตก 66.66 ครับ เอาเป็น 66 แล้วกันครับผม 1 เดี๋ยวนะ อันนี้จาก 13,054,632 ครับ บัก เข้ามา โอ้โห ตัวเลขไม่โชว์ ต้องออกเข้าใหม่ครับ พลังหาย พลังหายเฉย งงแป๊บ เนี่ยครับ
เป็น 13,107,561 เท่ากับว่าเนี่ยครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของ หินประดับเลเวล 10 เอ้ยเลเวล 8 นะครับ มันจะได้ 13,130,000
ได้ status มากกว่าในจำนวน ใบแม็กที่ พอๆกัน แล้วเราลองมาอัพอีกทีหนึ่ง พอเมื่อกี้มัน 1,970 ใช่ไหม อัพอีกหนึ่งที เข้าไปดูใหม่ครับ 13,108,362 ก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีครับ เพราะว่าตอนที่เราใช้ในส่วนของหินประดับ มันได้ 13,130,346 ครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่คู่กันล่ะ บัตร เลี่ยมเข้าไป เนี่ยครับ เพิ่มมาอีก 80,000 เห็นครับ เลขกลมๆ เห็นไหมครับ จาก 13,100,000 ก็อีก หลักพันครับ เป็น 13,100,000 ก็อีก 84,000 ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่ของเหลือๆครับ แนะนำ เป็นในส่วนของบวกประดับครับ พวกหินพวกนี้ครับ บวกพลังค่อนข้างเยอะครับ เมื่อกี้แค่เวล 8 นะครับ ถ้าเวล 10 จะเยอะกว่านี้อีกครับ เนี่ยครับ บวกเลือดตั้ง 36,070 ครับผม วันนี้ก็ได้ข้อพิสูจน์แล้วนะครับ สำหรับ แลกอะไรได้ status เยอะที่สุดในกิจคืนของครับผม สรุปแล้วคือหิน HP ครับผม สำหรับ ตัวละครที่ เริ่มจะกลางเกมแล้วนะครับ ถ้าต้นเกมก็ไปแลกเป็น พวกบัตรจับก็ได้ครับผม เพราะว่าเรายังเทพไม่ค่อยเยอะเนาะ อาจจะต้องการ เทพมาใช้ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ผมแลก ส่วนที่เหลือกับใบแม็กทั้งหมดที่มีละกันครับผม เอาไปบวก status ต่อ เหลือ 62 ไม่เป็นไรครับช่างมัน เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาให้ได้100เอาให้ได้อีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อน 270 เลือด 2,600,000 เดี๋ยวลองไปดูในเกมครับ จากตอนแรก ใส่แค่หินประดับมันประมาณ 6,600,000 ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เพิ่มมาอีก1 ล้านครับ บวกใบแม็กด้วยเป็น 6,700,000 ครับ เยอะมากครับ ท่านใดสนใจก็สามารถลองทำตามดูได้ครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ